สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีเมษ เป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยที่คุณได้อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันก็หมายถึงการออกเดินทาง การคิดใหม่ๆ การเชื่อมั่นในตัวเอง ย้อนไปนิดนึงว่าเมื่ออดีตเนี่ยผู้ชายคนนี้จะมีความสุข จะทำอะไรก็ทำแบบมีความสุขสนุกสนานนะคะ ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่ยิ้มเก่ง เป็นคนที่อิสระเป็นคนที่จะไปไหนก็ไปได้ จะทำอะไรก็ทำได้ แบบเขาอยู่กับธรรมชาติแล้วเขามีความสุขอะผู้ชายคนนี้ร่าบอกแล้วนะคะร่าไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่คนที่จะเป็นหมอดูให้คุณ แต่สามารถวิเคราะห์ไพ่ให้คุณฟัง และคุณนำเอากลับไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือออร่าดูเนี่ยผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างเนี่ยหมายถึงว่าในของออร่าเนี่ยออร่าตั้งแบบไทยนะคะ แล้วก็คือในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันหรอกออร่าตั้งอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ก็คือตรงนี้ไม่ต้องไปบอกว่าโอ้ยผิดตั้งแต่เริ่มแล้ววันที่แล้วก็ออร่าทำอย่างนี้ถ้ามันผิดตั้งแต่เริ่มคุณต้องปิดไปนะคะ คุณบอกว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มอย่าไปดูมันค่ะ ออกไปเลยนะคะเราไม่ได้ไล่นะคะ ต้องบอกนี้ก่อนว่าไม่ได้ไล่แต่ทำให้คุณเข้าใจว่าถ้ามันผิดเราอย่าขืนฟังมันเลยค่ะ มันจะรู้สึกรำคาญ เพราะว่าการที่ออร่าเอาไพ่มาเปิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ทุกคนฟังเนี่ยให้ประโยชน์กับบุคคลนั้นๆสูงสุดที่เขาอยากแก้ไข ถ้าเราไม่อยากแก้ไข เราก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าคนดีเนี่ยเขาจะต้องแก้ไขนะคะ แล้วคนอะไรเป็นเช่นไรก็ไปต่อเอาเองนะออร่าไม่ต่อให้นะ เอาละค่ะ เรามาต่อนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้อัศวินถือไม้เท้า เหมือนกับว่าความคิดใหม่ๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ว่าเฮ้ยทำแล้วมันเจริญงอกงามทำแล้วมันเกิดดีเกิดมรรคเกิดผลอยู่กับธรรมชาติสว่างไสวสิ่งที่คาดหวังเขาได้ The Emperor เนี่ยมันหมายถึงอันนี้ออร่าคิดว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขามากกว่านะ ที่ออร่าคิดนะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถามว่าทำไมออร่าถึงคิดอย่างนี้อ่ะ ที่ออร่าคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวคุณเนี่ยมันไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นได้ แต่คุณคาดหวังไว้ หรือคุณคาดหวังขอพรจากเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะให้ช่วยคุณหน่อย ให้ช่วยดลบันดาลให้คุณหน่อย มันอาจจะมีปัญหาก็ได้ เพราะว่าใบสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตรงกลาง ก็หมายถึงว่าได้5ถ้วย ห้าถ้วยเนี่ยมันจะหมายถึงการพ่ายแพ้รับไม่ได้สิ่งที่เราทำไว้มันล้มละลายไปหมด มันหายไปในพริบตาหรือไม่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง คือมันล้มอะเอางี้แล้วกันของที่มันเคยมีอยู่มันล้มไปหมดเลย มันล้มเพราะว่ากรรมของเรานะคะ ต้องคิดนิดนึงว่าเป็นกรรมนะคะ มันเป็นกรรมนะคะ ชาวเมษ เพราะนั้นก็ไปทำบุญทำทานกันเอาไว้นะ เผื่อว่าชาวเมษบางคนณเวลาเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงของสูญเสียอะไร หรือว่าธุรกิจล้ม หรือว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยก็ไปทำบุญทำทานไว้ แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าไปทำลายอะไร เพราะว่าถ้าตัว The Emperor ขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเขาคงพิโรธนะคะ เราต้องไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นการลบหลู่หรือผิดตรงนั้นนะคะ เขาถึงได้ลงโทษเอา ถึงขนาดถึงเขาเรียกว่าธุรกิจที่เรามีอยู่เนี่ยห้าถ้วยนะมันล้มละลาย ก็หมายถึงว่ามันพังหมดเลย แล้วก็รู้สึกแบบเคว้งเลยอะเฮ้ยทำไมอะไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะอย่างเงี้ยนะคะ มันจะออกอาการแบบนี้เลยว่าเหวอเหวอกินอะแบบเฮ้ยเราไม่ได้คิดอย่างเงี้ยเราอยู่กันแบบสบายๆเฮฮาปาร์ตี้แล้วว่าแล้วทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกแบบเหวอกินอะเหวอกินไปพักนึงอะนะคะ แล้วก็อนาคตอันใกล้เนี่ยได้ The World คุณเนี่ยจะต้องเดินทางออกไปจากตรงนี้หมายถึงว่ามันจะต้องมีการเดินทางไปต่างจากที่เดิม อาจจะต้องไม่ได้ทำกินอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะต้องไปจากตรงนี้เพื่อไปหาสิ่งแปลกใหม่ที่ตัวเองต้องการและตัวเองต้องอยากรู้ว่าในโลกนี้มันมีอะไรบ้าง ในโลกนี้เราต้องทำยังไงนะให้กับชีวิตของเราเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้เนี่ยคือเขาชี้แนะมาอย่างนี้เลยนะคะไพ่ของราศีเมษเหมือนกับเขาไปทำอะไรผิดไว้สักอย่างนึงอะที่มันเหมือนกับการลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา คนเราเดี๋ยวนี้มันก็คิดนะว่าหุ้ยของพันนี้จะมีจริงหรือว่าคนเรามันพล่อยกันได้ เพราะว่าเราคาดไม่ถึงคิดไม่ได้ว่าเราทุกวันนี้ที่อยู่กันมาทุกวันนี้เรามีบรรพบุรุษนะคะ เราอย่าลืม เพราะฉะนั้นแต่ละที่ที่เราอยู่ก็จะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆนะอยู่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นอะไรนั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าไประบุได้ เราไม่สามารถที่จะมาบอกคุณได้ นอกจากคุณรู้ของคุณเอง ว่าเวลาคุณจะทำอะไรคุณควรจะเคารพอะไร สมมุติคุณจะไปปลูกบ้าน คุณจะไปปลูกที่บนเนินเขาสมมุตินะ อันนี้ที่เราต้องพูดถึงเนินเขา เพราะว่าเราเห็นเขาเยอะมากเลย เราเห็นแบบโอ้มันขึ้นเยอะแสดงว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับธรรมชาติ แล้วก็เกี่ยวกับป่าเขาลำเนาไพรอะไรประมาณนี้เราก็เลยพูดให้คุณฟังว่าถ้าเกิดคุณจะไปสร้างบ้านหรือสร้างอะไรที่มันเป็นที่เขาที่ป่าที่อะไร เราก็จะต้องมีการขอเบิกทางเบิกป่า แล้วเราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมี1มี2มาทั้งนั้นแหละค่ะ มันไม่ได้อยู่ๆมันมีเราขึ้นมาเลย แล้วอู้เนี่ยฉันซื้อฉันเป็นเจ้าของใช่ คุณเป็นเจ้าของณบัดนี้ แต่ไม่ใช่อดีต อดีตมันมีคนล้มหายตายจากอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราเป็นมือที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการเคารพอ่อนน้อมต่อบรรพชนและบรรพบุรุษตรงนั้นนะมันสำคัญมากๆ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เจอวิกฤตหรือภัยธรรมชาติ เราไม่เคยจะไป ไหว้ไม่เคยจะไปกราบอะไรพอถึงเวลาพังตูมขึ้นมาเรารู้สึกแบบเฮ้ยเฮ้ยรับไม่ได้เฮ้ยทำไมเราไม่คิดไงคะว่าเวลาเราเอาของเขามาเอาธรรมชาติมาเราไม่เคยสำนึกเลยไงคะว่าธรรมชาติที่ให้เรามีลมหายใจที่ให้เรามีที่อยู่ที่กินอย่างดีเราไม่คิดจะตอบแทนเลยไงคะเราจะเอาอย่างเดียวเพราะเป็นความมักง่ายของมนุษย์นะคะขอโทษนะคะไม่ใช่เมษทุกคนเมษอะบางคนก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวเขาก็รู้หลักนะคะว่าต้องทำอะไร1 2 3อะไรเงี้ยแต่บางคนก็ไม่รู้ไงคะคิดว่ามันอยู่อย่างนี้แหละมันไม่เห็นจะต้องบอกใครเราก็อยู่มาได้ไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยเปล่าไอ้ที่เราอยู่มาได้เนี่ยเพราะบรรพบุรุษเราคุ้มครองไงคะเมื่อหลังจากนั้นไปแล้วถ้าคุณไม่ศรัทธา บรรพบุรุษไม่รู้จะคุ้มครองคุณไปทำไมอ่ะก็คุ้มครองคนที่ศรัทธาดีกว่าไหมก็จัดการให้ภัยธรรมชาติมั่งแล้วแต่คุณจะเจอก็แล้วกันเพราะทุกคนจะมีจุดจบนั้นๆอยู่แล้วนะคะมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรอกค่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มันสามารถจะบรรเทาได้โดยการณวันนี้ไม่รู้หรอกว่าคุณจะเป็นใครได้เข้ามามีบุญสัมพันธ์กับออร่าหรือเปล่าคุณพยายามเลยไม่ว่าคุณจะไปตรงไหนทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์แก่ตัวเองคุณให้นึกสำนึกถึงแผ่นดินให้นึกสำนึกถึงบรรพบุรุษที่เขาสร้างมาแล้วคุณจะอยู่เย็นเป็นสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้สำนึกเลยโอ๊ยเงินฉันฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันฉันมีสิทธิ์เต็มร้อยอันนี้คุณเข้าข่ายต้องเป็นคนที่ประมาทและในอนาคตคุณจะเจอภัยพิบัติ จากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะมันจะส่งมาให้คุณเพราะว่ามันขึ้นจริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือภัยธรรมชาติมันคือสิ่งที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้แต่คนที่มีบุญมีกุศลเท่านั้นนะคะที่จะเลี่ยงมันได้หมายถึงว่าบุญนั้นจะคุ้มครองให้เขาเปลี่ยนทิศซะเพราะว่าไม่มีความโลภที่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นไงคะไม่มีความโลภคุณต้องเข้าใจนิดนึงนะคือเวลาเราจะทำอะไรปุ๊บเราจะเฮละโลตามกันไปอ่ะถูกไหมคะพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งมันก็พังไปหมดไงคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรใช้สตินิดนึงเนี่ยค่ะมันเข้าตรงที่ออร่ากำลังจะสรุปให้ฟังคือสเตนเนี่ยนะคะมันหมายถึงว่ามันต้องอดทนกับความยากลำบากให้ได้เห็นไหมคะมันต้องสู้อ่ะหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยมันต้องสู้นะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันเป็นวัฏจักรของโลกมันคือ the world มันหมายถึงการวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดวนเวียนของธรรมชาติวนเวียนของโลกอะค่ะมันมีการหมุนเวียนตลอดเวลามันสามารถจะเกิดสิ่งที่เราไม่สามารถคาดได้มีอย่างเดียวที่คุณจะทำได้ก็คือต้องอดทนสู้กับความยากลำบากมันอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งเพราะมันจะฟื้นฟูไงคะการที่ฟื้นฟูอยู่ๆมันฟื้นฟูเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมันต้องค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวและใช้สติและใช้บุญกุศลและบอกกล่าวบรรพบุรุษของเราซะให้เรียบร้อยไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามทุกคนมีบรรพบุรุษของตัวเองนะคะอย่าลืม มีรากมีเหง้าทุกคนมีหมดเชื่อออร่าเถอะค่ะลองกลับไปสำรวจลองกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นคนสมัยใหม่ไม่รู้เรื่องบรรพบุรุษคุณก็กลับไปถามปู่ย่าตายายของคุณ บรรพบุรุษจะรักษาเราถ้าเรารักษาท่านและเราคิดถึงท่านอยู่ตลอดเวลาบรรพบุรุษจะอยู่กับเราชั่วกับว่าชั่วกันเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ออร่าต้องมาพูดให้ฟังคุณอาจจะฟังว่าออร่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันโหพูดออกมาได้บรรพบุรุษคุณไม่มีบรรพบุรุษเหรอคะต้องถามอย่างนี้ใช่ไหมบรรพบุรุษเรามีกันทุกคนนะคะกลับไปกราบไปไหว้สำนึกในบุญคุณของท่านให้มากๆเลยแล้วภัยพิบัติต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถมากล้ำกลายคุณได้เลยเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยที่ไม่มีใครไปคุกคามใครนะคะต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นผู้คุกคามธรรมชาติวันหนึ่งธรรมชาติเอาคืนเรารับไม่ไหวหรอกค่ะเพราะว่าธรรมชาติเคยให้กับให้กับให้ไงฮะแต่เราทำลายถูกไหมคะพอวันนี้ ธรรมชาติทวงคืนเรากลับรู้สึกแบบว่าทำไมชีวิตเรามันขนาดนี้เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนห่อเหี่ยวเป็น ต่อยอดมันขึ้นมาอะไรที่มันพังไปแล้วนั่นไปแล้วเสริมมันใหม่ทำมันใหม่นะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ออร่าพูดนะคะแล้วยังไม่ได้เกิดอะไรนะคะถ้าคุณอยู่แถวนั้นหรือว่ามีอะไรที่มันอยู่ติดธรรมชาติหรืออะไรก็ทำบุญนะคะกราบขออภัยกับท่านหรือไม่ก็ต้องทำอะไรบางอย่างอะค่ะเพื่อสำนึกในคุณของบรรพบุรุษที่เขาสร้างแผ่นดินหรือว่าสร้างถิ่นที่อยู่มาให้เราอยู่นะคะเหมือนอย่างเราไหว้บรรพบุรุษอย่างเงี้ยเหมือนอย่างกับเราไหว้ขอขมาพระแม่คงคาก็หมายถึงเราได้ใช้น้ำเราได้กินน้ำเราได้ดับกระหายจากน้ำเราได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยจากน้ำถึงเวลาใน1ปีเราก็มาขอบคุณพระแม่คงคากันสักครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องของความกตัญญูเห็นไหมคะมันเข้าหลักหมดเลยคือโบราณเนี่ยเขาสอนเราไว้ดีมากเลยนะคะจะทำอะไรเนี่ยให้กราบให้ไหว้ ให้สำนึกในสิ่งตรงนั้นตรงนั้นน่ะนะคะเนี่ยโบราณออร่าก็พูดได้เท่าที่คนที่มีบุญสัมพันธ์กับออร่าเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันอ่ะก็ต้องไปตามยถานะคะออร่าไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเนี้ยไปเฮ้ยคุณต้องฟังนะเฮ้ยฟังออร่านะอะไรเงี้ยไม่ค่ะคุณมีบุญสัมพันธ์กับออร่าคุณก็ได้เปิดหูเปิดตาอีกแง่มุมนึงส่วนคุณจะมาคิดเหมือนออร่าหรือเปล่าหรือคุณจะคิดได้ดีกว่าออร่าออร่าก็ยินดีกับคนที่คิดได้ดีการแก้ไขของเขาคืออนาคตเนี่ยเขาจะต้องอดทนกับความยากลำบากเนี้ยให้ได้เพราะเนี่ยมันคือภัยธรรมชาติก็ได้นะคะอาจจะหนาวจัดหรืออาจจะแล้งจัดอะไรอย่างเงี้ยออร่าไม่แน่ใจเพราะว่า The world มันขึ้นมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติแล้วเจ้าป่าเจ้าเขาพิโรธอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งหลายมันเหือดแห้งมันจะหายมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าอาจจะมีสิ่งที่ ไม่ดี หรือว่าอาจจะมีภัยธรรมชาติที่รุนแรงก็ให้เตรียมกันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงธันวาเนี่ยมันอาจจะหนาวจัดก็ได้ อาหารการกินหรืออะไรเงี้ยก็เตรียมของแห้งของอะไรเอาไว้บ้างนะคะ ที่อย่างที่ออร่าบอกอะว่าใครก็ตามอะนะคะ ที่กำลังเพลิดเพลินกับบางสิ่งที่มีความสุขอะจงลองดูลองหันมาเตรียมอาหารการกินไว้นะคะ เผื่อว่าหน้าหนาวปีนี้คุณจะหากินยากหากินแรงแค้นนะคะ อะไรที่คุณสามารถจะเก็บตุนเอาไว้กินได้ในระยะช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่หนาวจัดซะมันไม่เป็นไร มันไม่แห้งแล้งซะมันไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเรายังมีของแห้งได้รับประทานกันนะคะ ลูกหลานเราจะได้ไม่อดไงคะ เพราะฉะนั้นออร่าไม่ได้มาเตือนให้คนตระหนกนะคะ แต่มาบอกให้ฟังว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดออร่าไม่ทราบ แต่ออร่าบอกได้อย่างเดียวว่าพิโรธเนี่ยความพิโรธของเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยมันมาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ คุณต้องผ่านความยากลำบากเนี้ยไปให้ได้ เพราะว่ามันต้องอดทนกับความยากลำบากแล้วมันถึงจะไปถึงเส้นชัยนะคะ ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้นะคะ คนไทยต้องรู้จักประมาณตนนะคะ และรู้จักเก็บได้แล้วนะคะ วันนี้ต้องเตรียมเก็บของกิน เตรียมอาหารข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะต้อนรับกับหน้าหนาวที่จะเข้ามา มันอาจจะไม่ได้ยาว แต่เราก็ยังมีกินใช่ไหมคะ มันอาจจะยาว แต่เราก็มีกินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมไว้ก่อน มันไม่เสียหายอะไร แล้วก็ให้ระวังไว้หน่อย เพราะว่าภัยธรรมชาติมันจะมารุนแรงหรือไม่รุนแรงออร่าไม่ทราบ เพราะสเตนขึ้น บอกได้เลยว่าสเตนมันขึ้นเนี่ย แรงไม่แรงคุณดูภาพเอาเองออร่าไม่พูดนะคะ แต่ว่ามันเป็นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยนะคะ มันเป็นทั่วโลก เรื่องการกินการอยู่จะยากแล้วน้ำจะลำบากนะคะ ในอนาคตต้องระวังนิดนึงนะคะ คลิปนี้อาจจะมีคนมาบอกอีกว่าโหทำนายซะแรงเชียร์อะไรเงี้ยออร่าไม่ได้ทำนายวิเคราะห์ตามไพ่ ขอบคุณนะคะ ดวงชะตาราศีเมษกราบขออภัยในคำพูดแต่ละคำที่ออร่าได้สื่อสารไปอาจจะไม่ถูกหูของทุกท่านนะคะ แต่เน้นความจริงใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าคุณฟังแล้วคำไหนที่มันไม่จรรโลงหูคุณออร่าก็กราบขออภัยทุกท่านที่เข้ามาฟังออร่าไม่มีเจตนาทำให้ ผู้ใดสะทกสะเทือนใจไม่มีเจตนานั้น แต่ว่ามีเจตนาที่หวังดีต่อส่วนรวม อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการวิเคราะห์ไพ่ของ AURORA TAROT นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเข้าใจที่ออร่าได้กล่าวมาทั้งหมด คุณจะเข้าใจว่าเราคือแสงสว่างจริงๆ และทำเพื่อสังคมไทยนี้จริงๆ เพื่อลูกหลานและเพื่อแผ่นดินไทยจริงๆนะคะ ทุกคนได้เจอประสบการณ์ที่ออร่าได้พูดไปเนี่ยแต่ว่าทุกคนลืมคิดเพราะมัวแต่หากินอยู่ไงคะ มัวแต่ดับไฟข้างหน้าอยู่จะไม่ได้ดูว่าข้างหลังมันมีน้ำอยู่เราไม่ได้ดูแต่เราเห็นกองไฟเล็กๆเนี่ยเราบอกอุ๊ยต้องดับมันต้องดับมันหาวิธีมันใหญ่ลืมมองไปว่าข้างหลังเราก็มีน้ำอ่ะมีทุกสิ่งทุกอย่างลืมมองไปเลยว่าเราจะใช้ปัญญายังดับไฟได้บ้างอะไรเงี้ยเราลืมไงฮะเราลืมที่จะคิดตรงนี้ออร่าก็ขอเป็นแสงเทียนเล็กๆมาชวนเพื่อนๆมีปัญญากับ AURORA TAROT กันออร่าไม่ได้มีปัญญามากมายนะคะแต่ต้องการให้ทุกคนมีปัญญาเยอะๆหลายๆอย่างมันจะเป็นแสงสว่างที่เรืองรองไปทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วเมื่อเราเต็มประเทศไทยเราจะได้ออกไปทั่วโลกได้ไงคะทุกคนจะได้ไม่ลำบากกันนะคะอันเนี้ยมันคือจุดหลักของ AURORA TAROT เลยนะคะวันนี้ออร่าก็ฝากคลิป ของชาวราศีเมษฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ